แล้วก็ หลักๆก็จะมีพวกขอบฝ้าที่กันสี กันสีขอบฝ้าแผ่โดยรอบแล้วก็สีบัวผนังบัวเชิงผนัง
ครับ
แผ่โดยรอบ
อันเนี้ยขอถามหน่อย อยู่ล็อตอะ มันเก่าแบบสุดๆแล้วอะ ถ้าจะเปลี่ยนเรื่องเรากลัวสีไม่เหมือน
ก็เดี๋ยวลองเทียบเทียบดูก่อนก็ได้พี่
ก็เดี๋ยวอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมลง defect ก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองปรึกษากับเจ้าของบ้านดูว่าไอ้กระเบื้องพวกนี้ตรงไหนที่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ได้
นะฮะแล้วก็มาดูอีกทีว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะฮะนี่มีลอกใช่ไหม
แล้วก็จะมีเก็บสีอลูมิเนียมพวกสวิตช์เอียงอะไรพวกเนี้ยครับ
สวิตช์เอียงนะครับ
ทั่วไป
ปิดล็อกสะดวกไหมตัวนี้ นี่อันนี้เป็นความสะอาด
ตอนนั้นมีตัวหนาไปอยู่เป็นสนิม
เป็นความสะอาดนะครับผม ความสะอาดเป็นรอย
กันสี กันสีขอบฝ้าเก็บสีฝ้าทั่วไปเลยแล้วก็ตรงนี้จะจะไม่มีฝาครอบ แล้วก็จะเป็นสวิตช์เอียง อันนี้หน้ากากหลุด หน้ากากหลุด อันนี้ก็จะเป็นเครื่องร่อนแล้วก็เก็บงานสีผนังกันสีขอบฝ้าพวกนี้พี่
ครับ
ถ้าเกิดว่าสีผนังส่วนมากจะเป็นกรอบฝ้ากับ บัวเชิงผนัง ส่วนในห้องน้ำในห้องน้ำตรงนี้จะเป็นบาน โป่ง บานโป่งแล้วก็กระพือ จะมีกระเบื้องอยู่สองสามแผ่นที่เหลือก็เป็นพวกยายาแนวทั่วไป ยาแนว อันนี้ก็ความสะอาดพวกรอยดินสออะไรพวกนี้พี่
ครับ
แล้วก็เก็บถ้าเกิดว่าติดติดติดตรงร่องเนี่ยแสดงว่ายาแนว
อืมครับผม
ครับเนี่ยพวกยาแนวทั้งหมดเลย น้ำรั่วน้ำขังไม่มีพวกนี้
สรุปก็คือชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งก็จะมีพวกวอลเปเปอร์สีด่าง แล้วก็ลอกล่อนตามขอบเฟรมใช่ไหมฮะลอกล่อนตามขอบเฟรมนะครับวอลเปเปอร์มุมผนังเลื้อยนะครับปลั๊กสวิตช์เอียงนะครับปรับปลั๊กสวิตช์เอียงแล้วก็ กระเบื้องมีร่อนตามตำแหน่งที่แปะไว้ให้นะครับผม นี่ตามตำแหน่งอันนี้กระเบื้องแตกหรือเปล่ามุมนี้กระเบื้องแตกนะครับผม
ใช่แต่ อันนั้นกระเบื้องแตก
นะฮะ เลยรวมชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็
ตัวนี้ เป็นกระเบื้องแตก
ห้องน้ำจะมีประตูปิดไม่สะดวกบานโก่งกระพือนะครับ
แต่นี้จะมี
มีกระเบื้องร่อนกระเบื้องร่อนนะครับ
เอียงเอียงเยอะเอียง
กระเบื้องร่อนนะครับแล้วก็มีบิ่นท็อปเคาน์เตอร์นะครับ
รอยเอียง มีเก็บสีพวกรอยตรงรอยต่อรอยรอยเป็น ผนังบันได
ขั้นบันไดเอียงแล้วก็แนวกระเบื้องเอียงด้วยนะฮะขั้นแรกนะฮะแนวนี้นะครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็เอียง เหมือนกันมันน่าจะมันน่าจะเอียงแค่แผ่นสองแผ่น เดี๋ยวมันเก็บระดับน้ำอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวกรอยต่อทั่วไป เป็นรอยเป็นรูอะไรพวกนี้ครับอันนี้เป็นรอย
อันนี้ครับอันนี้
อ่าอันนี้
ไม่มีหลอด
ไม่มีรอย
ครับผม เอาหลอดมาใส่
แล้วก็จะมีตรงนั้นวอลเปเปอร์ฉีกขาด
วอลเปเปอร์ฉีกขาด
อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเก็บรอยต่ออยู่
นะฮะ
รอยต่อ อ่าชั้นสองก็จะเป็นพื้นยุบยวบ ครับ อันนี้หัวตะปู ครับหัวตะปูโผล่ ส่วนตรงนี้ก็จะมีกระเบื้องร่อนหนึ่งแผ่น ที่เหลือก็เป็นงานสีงานผนังร้าวทั่วไปครับ อ๋อไม่ใช่หนึ่งแผ่นนี้ แล้วก็ยาแนว แล้วก็เก็บสีอลูมิเนียมตัวนี้จะ อ่าพี่ จะติดขัดนิดนึง
พื้นนี่จะยุบเยอะหน่อยนะครับอาจจะต้องรื้อรื้อพื้นแล้วก็ ดูเปลี่ยนใหม่นะครับ พื้นนี่ยุบเยอะอยู่นะฮะ
พื้นก็จะเป็นพื้นยุบๆด้วย
อ่ะแน่แน่แน่เหยียบเหยียบให้ดู
ไม่ได้เก็บ ยวบครับ
โอเค
นี่ก็จะเป็นพื้นยวบ
พื้นทั้งห้อง
ยุบยวบเยอะอยู่ ยุบยวบแล้วก็จะเป็นเก็บพวกสีบัวเชิงผนัง วอลเปเปอร์ฉีกขาดเป็นรอยร้าวอะไรพวกนี้ครับ ขอบฝ้าเหมือนเดิมพี่กันสีขอบฝ้าครับผม
ดูกระจกเป็นรอยให้ด้วยนะครับกระจกเป็นรอยนะฮะ
ลองทำความสะอาดดูก็ได้ครับถ้าถ้าถ้าไม่ออกก็เป็นรอย
อืม
เพราะว่ามันเรื่องบางจุดมันเริ่ม
วอลเปเปอร์นี่ทั้งชั้น
แล้วก็ชั้นสองก็เหมือนเดิมพื้นยุบยวบ
พื้นเป็นรอย สีเกิดสีแดงพื้นเป็นรอย นะฮะพื้นเป็นรอย
อยู่ตรงนี้อะไรพี่
ซึม
อ๋อน้ำซึม
ไอ้วอลเปเปอร์มัน ขึ้นราแล้ว
อ๋อ
นะครับผม
ซึมจากมุม
อ่าครับผม
อ่าเราก็จะมีมุมนู้นด้วยพี่
เออซึม
มุมนู้นด้วย
อ่าอันนี้ก็ซึมเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ตรงนี้
นะฮะอันนี้ก็ซึมเหมือนกัน <laughs> ขอบหน้าต่าง
ก็ บัวเชิงผนัง
ดำๆ
หลังบัวซีโคนใหม่รอบห้องเลยก็ได้พี่
จบจบเป็นรอย
แล้วก็กระจกเป็นรอย
วอลเปเปอร์พวกนี้ นี่บานติด
มันติด
ไม่สะดวกปิดไม่สะดวก
ติดล่างนะครับ
ครับผม บานติดปิดไม่สะดวกนะฮะ
จบเป็นรอย
กระจกเป็นรอยหนึ่งบานสองบานนะครับ ผิวฝ้าไม่เรียบ ตามที่เห็นเลยครับ
ภายนอกก็เป็นเหล็กสีเหล็กทั่วไปแล้วก็จะมีกระเบื้อง มันค่อนข้างจะแข็ง หน่อยนิดนึง แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยครับ
ดูน้ำขังด้านนี้ให้หน่อยฮะ ขังระเบียง เนี่ยฮะ รอยรอยน้ำขัง
ครับผม
พวกเนี้ย แล้วก็แตกร้าวเนาะภายนอกน้ำขังก็แตกร้าว
อันนี้คือเป็นรอยหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
ห้องน้ำต่อนะครับ
บาน
บานกระพือบานโก่ง
มันก็มีงานวงกบมันไม่เสมอ กระเบื้อง ร่อน
ร่อนครับ
ค่ะแตะมุมไว้บานกับหน้าบานบานเอ้ยลิ้นชักตรงเนี้ยมันมันหลุดออกจากราง
บานหลุดออกจากราง ยาแนวความสะอาดกระเบื้องร่อนกระเบื้องร่อนนะครับ ยาแนวผนังใหม่
มันมีกระเบื้องอันนี้ด้วยนะกระเดิดตรงนี้
กระเบื้องกระเดิด
ใช่ แล้วตรงนั้นเป็นงานเก็บ เก็บแนวไม่เฉย
เก็บเรียบร้อย น้ำ
นี่มาจากไหน
โอเค รอระบายอยู่นิดหน่อย
อยู่ในลิ้นชักอ่ะเวลาเปิดลิ้นชัก
อ๋อ
อันนี้น้ำขังบริเวณนี้นะครับ
มาไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
ครับ
ช่างดูน้ำขังบริเวณมุมนี่ด้วยนะฮะ
ครับ
สีฝ้าผิวฝ้าไม่เรียบนะฮะลงในห้องน้ำกระเบื้องร่อน
แล้วก็
อันนี้ก็จะมีเพิ่มเติม major defect ก็คือ น้ำซึม คราบน้ำฝ้าบริเวณนี้นะฮะ ไม่แน่นโยกโอเคก็เหมือนกับ ที่อธิบายผ่านมาคือไอ้เรื่องเป็นรอยแตกแล้วก็ไม่ได้ระดับเก็บไม่ได้ระดับครับจะมี major defect ก็คือผนังเนี้ยที่บอกนะฮะขึ้นราแล้วก็ดูน้ำซึมอันนู้นอีกมุมนู้นอีกดูน้ำซึมชัดเจนนะครับผม
ไป
หลอดไฟไม่มีนะฮะ พื้นยุบยวบ ยุบเยอะนะฮะชั้นนี้ก็ต้องไล่ ไล่พื้นใหม่หมดนะฮะอาจจะต้อง รื้อปูใหม่เปลี่ยนวัสดุนะฮะห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้นะครับ นะฮะฝุ่นขึ้นเลยนะฮะเหยียบแล้วฝุ่นมันขึ้นนะฮะตามร่องนะฮะผิวฝ้านะฮะ ฉาบแต่งใหม่หมดนะครับผม วอลเปเปอร์เพื่อนเลอะนะครับผม หลังบัวเหมือนเดิมนี่ขาดวอลเปเปอร์ขาดนะฮะบานแตก บานแตกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปิดไม่สะดวกนะฮะ มีกระเบื้องร่อนพื้นนะครับผมแล้วก็ความสะอาดตัวเนี้ยในฟอร์เดนตัวเนี้ยนะครับ
อ่า
แล้วก็น้ำขังตัวเนี้ยเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ครับผม
ผมปล่อยมานานแล้วมันไม่ไปไหนเลยเพราะนั้นน้ำขังตรงนี้แล้วก็น้ำรั่วใต้เนี้ย นะฮะ
อ๋อโอเคครับ
พี่จุ๋มเช็ดให้เขาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวบวม รูดน้ำเช็ดให้หน่อย นะ โอเคไปไปห้อง
อันนี้ก็จะเป็นรอย
กระจกเป็นรอยอันนึง ก็อธิบายคร่าวๆเนาะเดี๋ยวก็มีรายงานมาให้นะครับผม ไอ้พวกนี้ก็ดูพวกเนี่ยนกขี้นก น้ำ ขังบริเวณหัวอันนี้นะครับ หัวลุก แตกร้าวขี้นกนะฮะภายนอกนะครับผม ห้องนี้ น้ำขังปะ
น้ำขังพี่
น้ำขังน้ำขังระเบียง น้ำขังระเบียงเป็นเงาน้ำขังอยู่บริเวณนี้นะครับน้ำขังระเบียงแล้วก็บานโป่งกระพือ
แล้วก็บานโป่งกระพือ
พื้นไม่ต้องคุยละได้รื้อใหม่หมดแน่ ผิวฝ้าไม่เรียบนะฮะ ผิวฝ้าไม่เรียบ
พื้นไม่แนบ
รออะไรหลุดครับผม
อืมแล้วก็ไอเนี้ย สัญญาณเนาะ ภายนอกนี่ทั้งแนวนะครับแตกร้าวเปื้อนสีเปื้อนเลอะเก็บใหม่ นะครับแล้วก็พื้นห้องนี้ ที่บอกว่าน้ำมันรั่วไปข้างล่างหรือเปล่าก็ลองมาดูมาเช็คดูอีกทีนะ อ่ะมีน้ำขังบริเวณนี้นะครับ
ครับ
น้ำขังบริเวณฟอร์เดนตรงนี้ ตรงนี้โอเคนะฮะ
แล้วก็กระพือด้วยพี่
บานกระพือนะฮะบานประตู รั่วใต้อ่างไม่มีนะครับ
ครับ
คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมโอเคหลักก็คือเนี่ยตรงเนี้ยพวกน้ำซึมนะครับผนังบันได ลามมาจนถึงแนวนี้ที่เห็นอยู่นะครับผม เริ่มจากความสะอาดถังดักไขมันนะครับไอ้พวก แตกร้าวนะครับสีด่างนะครับโดยรอบทั้งหมดนะครับ ทุกด้านนะ แล้วก็ จุลินทรีย์
ครับยังไม่ได้ใส่ครับ
นะเติมจุลินทรีย์ให้หน่อยนะครับความสะอาดพวกนี้ความสะอาดบ่อ
ครับผม
ความสะอาดบ่อ ปั๊ม
ปั๊มตัวเลือก
ชำรุดหนึ่งตัวอ่าท่อเนี่ยขุดให้มันดีหน่อยมันแอนอยู่ หลังมันแอนเดี๋ยวมันหัก
โป่ง
อ่า อันนี้ความสะอาดถังนะครับ ความสะอาดถังมีแมลงสาบหนึ่งตัวนี่น้องแมลงสาบ
ครับ
<laughs> ปรับระดับดิน หญ้าตายรอยแตกร้าว ทั้งด้าน
ครับ
แล้วก็ไอ้มุมบนมันมีรอยแตกร้าวที่น้ำจะพอซึมเข้าไปได้อยู่ถ้าเกิดเรามองจากมุมนี้เห็นเห็นเลย
อ๋อโอเค
เติมระดับดินหน่อย ฝาบ่อแตก
เติม เดี๋ยวจะยกระดับดินขึ้นอยู่ครับ
ครับ หญ้าตายฝาแตกแตกร้าวตีนผนังชื้น ตีนผนังชื้นตีนผนังชื้น ก๊อกนี้รั่ว
ครับ
ก๊อกนี้รั่ว ก็เก็บงานสีรอยแตกร้าวนะฮะ
ครับ
ปรับระดับทางเดินหินทางเดินให้หน่อยนะฮะนี้ พวกนี้แตกร้าวพวกนี้นะครับผม แตกร้าวแตกร้าว งานสี สีรั้วสีอะไร สีเหล็กรั้วนะฮะ โอเคครับโดยรวมนะครับ